เยอะเลยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ดอกอัญชันแสนสวย สมุนไพรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมไทยโบราณ ซึ่งมีความหวานมันหอม แล้วก็รูปทรงสวยงามนะคะ เป็นแบบฉบับของไทยแท้ๆที่ใครเลียนแบบได้ยาก ก็คือขนมชั้นอัญชันค่ะ ขั้นตอนการทำอาจจะยุ่งยากไปหน่อย แต่สิ่งที่ได้มานั้นคุ้มค่าคือความอร่อยของขนม เรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมชั้นอัญชันกันนะคะ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมชั้นนะคะ ก็มีแป้งมัน หนึ่งถ้วยครึ่ง ครูใช้ถ้วยตวงของแห้ง คืออันนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วย แป้งเท้ายายม่อมครึ่งถ้วย น้ำตาลทราย หนึ่งถ้วยครึ่ง น้ำกะทิ เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ครูใช้แต่หัวกะทินะคะ น้ำดอกอัญชัน สี่ช้อนโต๊ะ ครูไปเก็บเมื่อเช้านี้นะคะ สดๆมาเลย แล้วก็แช่น้ำร้อนนะ อยากได้เข้มข้นก็ใส่ดอกอัญชันมากๆหน่อย แล้วก็บีบมะนาวนะคะ การบีบมะนาวจะทำให้เขามีสีเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ สี่ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำหอมกลิ่นนมแมว ครึ่งช้อนชา ถ้าใครไม่มีก็ใช้น้ำลอยดอกมะลิแทนได้ พร้อมแล้วเราลงมือกันเลยค่ะอันดับแรกเลยนะคะ เราจะเอาน้ำกะทิ ใส่น้ำตาลลงไป คนให้ละลาย พร้อมกับเกลือด้วยค่ะ เกลือนะคะ แล้วก็ตั้งไฟค่ะ นำกะทิตั้งไฟนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย ไม่ถึงกับเดือด แค่น้ำตาลละลายก็พอแล้ว เดี๋ยวถ้าน้ำกะทิเดือดจะทำให้กะทิแตกมันค่ะ อืม เราก็จะปิดแก๊สละ ก็ยกลงค่ะ เอาแป้งสามอย่างนี้มารวมกันในอ่างผสม นะคะ ใช้ตะกร้อ อ่า ผสมแป้งให้เข้ากัน แล้วเราก็ใช้น้ำกะทินี่เติม ครูไม่นวดนะคะ น้ำกะทิยังอุ่นๆอยู่ เราก็ตีลงเข้าไป เราใช้แต่หัวกะทินะคะวันนี้ ตีแล้วให้แป้งเข้ากัน อาจจะตีเร็วๆนะคะ ตีแป้งให้เข้ากันนะคะ ผสมแป้งให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำกะทิ เติมน้ำกะทิจนหมดนะคะ เมื่อแป้งละลายเข้ากับน้ำกะทิแล้วนะคะ เราก็มากรองค่ะ ครูจะแบ่งน้ำกะทิที่ได้เนี่ยออกเป็นสองส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นสีม่วง เราก็เทน้ำอัญชันลงไป ส่วนด้านสีขาว ครูจะใส่กลิ่นนมแมวลงไปครึ่งช้อน ชาค่ะ ตั้งรังถึงนะคะ ใส่น้ำ แล้วก็เปิดไฟ แรงนะคะ ใช้ไฟ แรง ครูจะใช้พิมพ์อันนี้นะคะ ในการนึ่ง ก่อนนึ่งเราก็ทาน้ำมัน ทาน้ำมันพืช ทั่ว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 ทางก้น ทางก้นพิมพ์ แล้วก็ข้างๆพิมพ์ ตอนขนมสุกแล้วจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ แล้วเราก็ใส่พิมพ์นี้เข้าไป เป็นการวอร์มนะคะ ในการนึ่งขนมชั้นจะมีไอน้ำ หยดลงทำให้ขนมเราไม่สวย ค่ะ ครูจะใช้ผ้าขาวห่อฝาหม้อ เพื่อป้องกันไม่ให้เหงื่อเขาหยดลงหน้าขนม จะทำให้ขนมเราไม่สวย น้ำเดือดพล่านแล้ว เราก็มาตัก แป้งที่เราเตรียมพร้อมแล้ว ลงไปนะคะ ก่อนจะ ตักลงไปต้องคนทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งนอนก้น เราจะทำสีอะไรก่อนก็ได้นะคะ เราจะเอาสีขาวแล้วกัน เราจะใช้เวลานึ่ง ห้านาทีค่ะ ปิดฝา แต่ละชั้นนะคะ เราใช้เวลานึ่ง ห้านาที สลับกัน อืม ครบเวลาแล้ว เราก็มาใส่สีที่สอง ให้ชั้นแต่ละชั้นสุกก่อนนะคะ หน้าเขาก็จะใสอย่างนี้นะคะ คนก่อนนะคะ แล้วเราก็ตักใส่ แต่ละชั้นแต่ละครั้งที่เราตัก จะต้องตวงให้เท่ากันค่ะ แล้วก็เราจะนึ่งขนมโดยสลับสีอย่างนี้จนถึงชั้นสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ และแล้วก็มาถึงชั้นสุดท้ายนะคะ จะต้องเป็นชั้นที่มีสีสันสวยงามนะคะ อันนี้ก็พอดีเลยนะคะ ในหนึ่งทัพพีนี่ก็พอดีเลย ที่เหลือสุดท้าย ครูก็จะใส่ไปค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ สีม่วงดอกอัญชันแสนสวยก็จะอยู่ชั้นสุดท้าย แต่ครูจะใช้เวลานึ่งให้นานเป็นพิเศษเลยค่ะ ชั้นอื่นๆนั้นเขาห้านาที แต่ช่วงนี้ครูจะนึ่ง เก้าถึงสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกนะคะ ชั้นสุดท้าย ครบกำหนดแล้วค่ะ สุกหมดแล้วเราก็ปิดไฟได้ ยกลงไว้ให้เขาเย็นแล้วค่อยมาตัดนะคะ แล้วก็จัดใส่จานอ่ะขนมของเราก็เก็บไว้จนเย็นแล้วนะคะ นี่เราก็มาทำการหั่นแล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟ เราจะใช้น้ำมันลูบ ลูบพายก่อนนะคะพอดีถาดเล็ก เอาขึ้นมายากหน่อยอืม ได้ละขนมนิ่มมาก เราจะใช้มีดตัด ทาน้ำมันที่มีดสักนิด แผ่นครึ่งก่อน นิ่มมากเลยค่ะ กดให้ถึงข้างล่างเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมชั้น พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้ว ทำไม่ยากเลยค่ะ แต่ต้องใช้ความอดทนนะคะ เพราะเราต้องนึ่งหลายๆชั้น ขนมชั้นอัญชันที่ครูนำเสนอ คงจะมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนอในคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ